ด้วย
ก็คือแผนที่หุบเขาไท่หนาน หากท่านเซียนอยากได้ ข้าน้อยยินดีมอบให้
หุบเขาไท่หนาน ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน เช่นนั้นจะมีผู้บำเพ็ญเซียนคนอื่นหรือไม่
ดูท่าท่านเซียนจะไม่สนใจ เช่นนั้นก็ช่างเถอะ
Koj xav ces peb yim noj mov los. Koj na hais no. Koj sim muab qe na, muab qe luaj yog, muab qe yog.
เล่าเรื่องนี้จบแล้ว ก็ไปดูที่ภูเขาไท่หนาน
ไป
ท่านแม่ โอหยางเฟยเทียน มีข่าวนะ
หนูอ่ะ
ทำไมเหรอ
ฮะ
เร็วแบบนี้เลยเหรอ
ยังไม่กินพริกเผ็ดก่อน โอ้ย กินคำใหญ่เลยเหรอคนเนี้ย
สมุนไพรอยู่ตรงนั้น
Koj hais koj na.พ่อ พ่อน่ะ พ่อน่ะ
พ่อให้พี่หยี
พ่อ
หยกวิเศษอุ่นสุริยัน เอามาเถอะ
เก่งมาก เก่งมาก ร้านน้อง ร้านน้อง Muab wb wb, muab ชื่ออื่นให้น้องเนาะ
พี่หยี น้องบอกว่าพี่หยีป้อนให้น้องด้วยลูก
ป้อนน้องกินด้วย ป้อนให้น้องกินด้วย
พวกท่านหมายความว่ายังไง
กินไม่หมดอะ แม่ข้าวกินหมด
นะ
เอาอีกไหมล่ะ
เกิดเรื่องปุบปับแบบนี้ เรา
เอาอีกไหมล่ะ
ตัวไม่เสร็จนะ
ไม่ใครไม่กินอ่ะ
ก่อนหน้านี้ตกลงกันแล้ว แค่ท่านทำงานเสร็จ
ใครไม่กิน
ก็เอาหยกวิเศษให้ข้า นี่ต้องเตรียมนานแค่ไหนล่ะ
พอแล้วน้อง ในปากน้องเต็มแล้วน้องอ้าไม่ได้ เอาเล็กๆพอใช่ไหม เอาเล็กๆพอ
เราประมาณการไว้ว่า
เอาเยอะๆนะน้อง น้องกินไม่หมด อ่ะ ป้อนโลด น้องกินหมดแล้ว น้องกินหมดแล้ว ป้อนได้ ป้อนได้ ตาเล็กๆ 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 ตัดให้ชายกินด้วยว่ะ เออ พี่สนร้านน้องเหมือนกันเนี่ย
กี่วันนี่นะ อีกอย่าง สาบานแล้ว
ใช่ เราสาบานแล้วก็จริง เราจะให้เจ้า
เอาข้าวอีกไหมดู
ตัวปัญหาใหญ่นี้
เอาข้าวไหมครับ
วิเศษอุ่นสุริยันให้เจ้า
คนชีแดงมันชีดาว
ตัวปัญหาเก่านี่ไปแล้ว ตัวปัญหาใหม่ก็มาอีกแล้ว พอโอหยางเฟยเทียนตาย ไม่ใช่แค่สมาคมจิงเจียว ทั้งเมืองเจียหยวนก็จะโกลาหล ข้ายังได้รับข่าวว่าสำนักองเซอร์คืนนี้ก็จะเคลื่อนไหว สำนักองเซอร์คืนนี้ ใช่ เช่นนั้นหากคนของสำ นักองเซอร์รับช่วงหมุนถึงตูป้าเช่นนั้นพวกเรายังจะรอดไหม จะทำยังไงดี ดูท่าเราไม่เพียงฆ่านายท่าน ยังจะทำให้สกุลม่อตายทั้งวังด้วย พวกเราแม่ม่ายลูกกำพร้า
เอาข้าวอีกไหม ข้าวไหมครับ ไม่เอาเหรอ กินน้ำก่อน กินน้ำก่อนค่อยไปเล่น
แล้วต้องทำยังไงถึงจะให้หยกวิเศษ
อร่อยไหม อร่อยไหม ไม่อร่อยหรอ อ้าว กินเยอะขนาดนี้ไม่อร่อยหรอ
ไม่มี